ส่องบรรยากาศงานเลี้ยง อาร์ฟเตอร์ปาร์ตี้ ของเวียร์วิกกี้ทั้งหวานและลั้นลาสุดๆ ควงแขนกันเข้าสู่ประตูวิวาห์ไปเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 17 กรกฎาคม สำหรับคู่บ่าวสาวป้ายแดง เวียร์และวิกกี้แฟนสาวนอกวงการ โดยบรรยากาศอบอวลไปด้วยความรักและอบอุ่นแบบสุดๆ ล่าสุดกลางดึกของวันที่ 17 กรกฎาคม มีการปล่อยภาพและคลิปจากงาน อาร์ฟเตอร์ปาร์ตี้ ออกมาให้ได้ชมกัน ซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสนุกสนาน และสนุกแบบสุดเหวี่ยง งานนี้บ่าวสาวป้ายแดงยังควงกันจับไมค์ครวญเพลงรักคู่กันแบบหวานสุดๆ เห็นแล้วน่าอิจฉาสุดๆไปเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี่ .com ขอบคุณค่ะ